ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ก็ได้นำเรื่องราวดีๆ มาฝากท่านผู้ฟังเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ อย่าประมาท มันมาแน่ ลุ้นระทึก คำเตือนหลวงปู่ ปี 2573 หายนะครั้งใหญ่ ทำนายไว้แล้ว น้ำท่วมกรุงเทพจมบาดาล มีโอกาสสูงถึงขั้นต้องย้ายเมือง ท่านผู้ฟังครับ ในยุคที่โลกกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางธรรมชาติอย่างรุนแรงและต่อเนื่อง คำเตือนหรือคำทำนายจากพระผู้ทรงศีล จึงเป็นสิ่งที่ผู้คนจำนวนมากให้ความสนใจ โดยเฉพาะเมื่อคำทำนายนั้นเกี่ยวข้องกับภัยพิบัติครั้งใหญ่ ที่อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนอย่างมหาศาล หนึ่งในคำทำนายที่ถูกพูดถึงอย่างแพร่หลายในช่วงที่ผ่านมา คือคำทำนายของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิผู้เคร่งครัดในวัดปฏิบัติสายวิปัสสนากรรมฐาน ที่กล่าวเตือนถึงเหตุการณ์น้ำท่วมครั้งใหญ่ในกรุงเทพมหานคร ที่อาจจะเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2573 ท่านผู้ฟังครับ หากคำพูดนี้ไม่ได้หลุดจากปากของหลวงปู่ศิลาสิริจันโท พระเกจิสายกรรมฐาน ที่ขึ้นชื่อลือชาในเรื่องของการมีญาณทิพย์อย่างรู้ล่วงหน้า สามารถทำนายอนาคตได้อย่างแม่นยำ จนเป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ผู้คนก็คงจะไม่ออกอาการเหลียวซ้ายแลขวา ค้นหาข้อเท็จจริงทางภูมิศาสตร์และวิทยาศาสตร์ว่า คำทำนายของหลวงปู่ศิลา จะมีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน และจะแม่นยำเหมือนที่เคยทำนายเรื่องอื่นๆอย่างถูกต้องมาแล้วหรือไม่ โดยเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน 2567 ที่วิหารต่อแดนสวรรค์ ภายในวัดถ้ำแก้วภาวนา ตำบลหนองหญ้าขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ได้มีการจัดพิธีพุทธาภิเษกเหรียญมหาบารมี พระศรีอริยะ วาระที่2 ซึ่งในวันนั้นหลวงปู่ศิลาก็ได้กล่าวเตือนญาติโยมทั้งหลายที่อยู่ภายในงาน จนเป็นที่ฮือฮากันไปทั่ว ด้วยที่หลวงปู่ศิลาเตือนไว้ชัดเจน ให้ทุกคนระวังอุทกภัยครั้งใหญ่ ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 30 ตุลาคม 2573 โดยเน้นย้ำชัดเจน ว่ากรุงเทพมหานครนี่แหละ จะเกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ในรอบประวัติศาสตร์ จนทุกคนต้องหนีภัยอพยพ ไปตั้งหลักอยู่ที่เขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา และในปีนั้นเองที่ดินแถบโคราช ก็จะมีราคาแพงเท่าตัว ขนาดที่ว่าขายกันวาละหลักล้านอีกด้วย ครับแม้ว่าในวันที่หลวงปู่ศิลากล่าวเตือน ผู้คนจะไม่แสดงอาการตื่นตระหนกมากนัก แต่ก็มีการแชร์คลิปดังกล่าวอย่างรวดเร็ว จนสื่อหลายสำนักนำไปเป็นประเด็นข่าว อย่างไรก็ตามครับ หากย้อนไปก่อนหน้านี้ในปี 2565 และปี 2566 ได้เคยมีผู้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ และคนแรกก็คือ รองศาสตราจารย์ดร.เสรี สุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต โดยดร.เสรีได้ให้ทัศนะว่า จากการติดตาม และศึกษาข้อมูลงานวิจัยในระดับโลกที่มีการศึกษากันนั้น ชี้ให้เห็นว่า กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีความเสี่ยงสูงมากที่จะจมใต้น้ำ 100% เพราะปริมาณน้ำฝน น้ำเหนือหลากที่จะเกิดขึ้นในหน้าฝน ขณะที่น้ำทะเลหนุนสูงถาวร ซึ่งใน 30 ปีข้างหน้าจะสูงขึ้นอีก 30-40 เซนติเมตร จึงเป็นสิ่งที่น่ากังวลมาก เพราะจากการวิจัยพบว่ากรุงเทพมหานครอยู่ในลำดับที่ 7 ที่มีความเสี่ยงน้ำท่วมชายฝั่งเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง ทางนี้ดร.เสรีได้อ้างอิงถึงข้อมูล 3 งานวิจัย ที่ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน โดยกล่าวว่า ผมเป็นคนไทยคนเดียวที่ทำงานกับคณะทำงาน IPCC หรือคณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นเวลา 10 ปีแล้ว ผมจะเห็นข้อมูลที่เป็นวิทยาศาสตร์ 3 งานวิจัย และมันก็ชัดมากๆว่าน้ำทะเลจะหนุนสูง ซึ่งในปี 2030 พบว่าชายฝั่งทะเลทั้งหลายจะหายไป ไม่ใช่พูดกันแบบลอยๆ ผมจึงอยากกระตุ้นให้รัฐบาลได้เตรียมรับมือให้พร้อม ที่จะป้องกันและแก้ปัญหานี้ให้เป็นจริงเป็นจังกันสักที ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ออกมาให้ข้อคิดเห็นในเรื่องนี้ด้วย ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ไตรเทพ วิทย์โกวิเทน อาจารย์ประจำสาขาวิชาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อม และคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ได้เปิดบทวิเคราะห์จากผลกระทบภาวะโลกรวน ว่ากรุงเทพมหานครเป็นหนึ่งในมหานครที่มีความเสี่ยง จมบาดาลภายใน 50 ปี ซึ่งมีสาเหตุสำคัญจาก 3 ปัจจัย คือ 1. การทรุดตัวของชั้นดิน เฉลี่ย 2-3 เซนติเมตรต่อปี 2. น้ำทะเลหนุน และ 3. การสูญเสียน้ำใต้ดิน จากการใช้น้ำบาดาลในอดีต ครับล่าสุด ศาสตราจารย์สุวัสวี สุวรรณสวัสดิ์ อดีตอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง นายกสภาวิศวกร นายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย และประธานที่ปรึกษาอธิบดีแห่งประเทศไทย และประธานที่ประชุมอธิการบดีแห่งประเทศไทย รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ ดูแลพื้นที่กรุงเทพมหานคร ก็ได้ออกมาแสดงทัศนะในเรื่องเกี่ยวกับการจมบาดาลของกรุงเทพมหานครว่า มีความเป็นไปได้ว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตอีก 15 ปีนับจากนี้ ทั้งนี้ก็ด้วยลักษณะทางกายภาพของกรุงเทพ ซึ่งเป็นเมืองหลวงอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งมีโอกาสได้รับผลกระทบจากน้ำทะเลหนุน โดยเฉพาะในพื้นที่ใกล้เคียง อย่างเช่น สมุทรปราการ อำเภอพระสมุทรเจดีย์หรือป้อมพระจุล จากอดีตที่ผ่านมาเมื่อน้ำทะเลหนุนจะไหลเข้าท่วมถนน ที่อยู่ริมแม่น้ำ แต่ปัจจุบันเมื่อน้ำทะเลหนุน ระดับน้ำจะแผ่ขยายเข้าถึงเขตเมืองแล้ว ในเรื่องนี้ดร.เอ ซึ่งเคยสมัครผู้ว่าราชการกทม.ก็ย้ำว่า หากรัฐบาลไม่เร่งแก้ไขปัญหาและเตรียมการรับมือ โดยวิธีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำ สร้างประตูระบายน้ำอย่างจริงจังและต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดผลเป็นรูปธรรมอย่างแท้จริง เหมือนเช่นการแก้ไขปัญหาเมืองจมบาดาลอย่างเนเธอร์แลนด์ ซึ่งสามารถเอาชนะน้ำทะเลท่วมแผ่นดินได้อย่างถาวร กรุงเทพมหานครอาจจะกลายสภาพเป็นเมืองจมบาดาลภายใน 15 ปีนับจากนี้ ดังนั้นเมื่อประมวลจากข้อมูลรอบด้าน ซึ่งดูเหมือนจะสอดคล้องกับคำทำนายของหลวงปู่คนไทย โดยเฉพาะชาวกทม.และจังหวัดใกล้เคียง คงต้องตั้งสติและใช้วิจารณญาณให้ดี ว่าสมควรตื่นตระหนก และเตรียมพร้อมอพยพถิ่นฐาน หรือวางเฉยทำมาหากินต่อไป เพราะไม่ว่าน้ำจะท่วมฟ้า จนปลาว่ายกินดาว ชีวิตก็ต้องเดินต่อ โดยไม่อาจจะหยุดนิ่ง และอย่างเร็วเวลาเพียง 7 ปี ก็ไม่ใช่นานจนเกินไป ที่จะรอคอยการพิสูจน์ว่าระหว่างสายวิปัสสนา กับสายวิทยาศาสตร์ วิศวกรรม จากไหนจะเกิดขึ้นก่อนกัน ท่านผู้ฟังครับ คำทำนายดังกล่าวไม่เพียงแต่สร้างความตื่นตัวในหมู่พุทธศาสนิกชนเท่านั้น แต่ยังได้รับความสนใจจากนักวิชาการ นักสิ่งแวดล้อม และผู้วางแผนพัฒนาเมือง ที่ต่างเริ่มตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ในทางวิทยาศาสตร์ และการเตรียมความพร้อมของสังคมไทย ต่อภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นจริงในอนาคต ในคลิปนี้จึงมุ่งนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับคำทำนายของหลวงปู่ศิลา พร้อมทั้งวิเคราะห์ความเป็นไปได้ ตลอดจนแนวทางการรับมือที่ควรตระหนักและเตรียมตัวไว้ล่วงหน้า ความเชื่อและความศรัทธา เป็นเรื่องส่วนบุคคลครับ ฟังเรื่องราวนี้แล้ว โปรดใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจ จะถูกจะผิดประการใด สิ่งที่สำคัญคือตัวเราเอง ต้องดำรงชีวิตอยู่อย่างไม่ประมาท หมั่นทำบุญทำทาน รักษาศีล คุณพระจะรักษา เทวดาจะคุ้มครอง ให้เราอยู่รอดปลอดภัยครับ นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ช่องคิดดีทำดี Channel ขอบพระคุณเนื้อหา ที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ